สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะ วันนี้คุณครูมีเรื่องอะไรมาฝากเด็กๆ เด็กๆต้องอยากรู้แน่ๆเลย วันนี้คุณครูมีเรื่องเกี่ยวกับสึนามิมาฝากเด็กๆนะคะ เด็กๆรู้ไหมคะสึนามิคืออะไรสึนามิคือคลื่นใหญ่มากเลย พัดมาอย่างเร็วและแรงนะคะ เกิดจากการเคลื่อนตัวของแผ่นดินใต้น้ำนะคะ ฉะนั้นเด็กๆต้องดูแลตนเองให้ปลอดภัยเมื่อไปเที่ยวทะเลนะคะ หรืออยู่ใกล้กับทะเลนะคะ ถ้าเด็กๆเห็นคลื่นใหญ่และน้ำลดลงจากชายฝั่งอย่างรวดเร็ว อย่าลงไปเล่นโดยเด็ดขาดเลยนะคะ และควรหนีขึ้นที่สูงนะคะ เช่นภูเขา ตึก หลังคาบ้านที่แข็งแรงอย่างรวดเร็ว และที่สำคัญเด็กๆต้องอยู่ใกล้กับผู้ปกครอง และคอยฟังเสียงเตือนจากสัญญาณเตือนภัยสึนามินะคะ เด็กๆดูคลิปนี้จบแล้ว อย่าลืมทำใบงานหน้า 46 ให้เด็กๆเขียนพยัญชนะไทย ขอขวดและซอโซ่นะคะ เขียนให้สวยๆนะคะ ทำเองนะคะ สวัสดีค่ะ